สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เรื่องการตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ พร้อมจะเรียนกันยังคะเด็กๆ ไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม ในการเขียนโปรแกรมนะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ จะทำให้โปรแกรมเราไม่สามารถทำงานต่อไปได้ หรือทำงานผิดพลาดนะคะ ซึ่งปัญหาที่เกิดจากการเขียนโปรแกรมในแต่ละขั้นตอน เราจะเรียกมันว่าข้อผิดพลาด หรือบั๊กนะคะ ส่วนการตรวจสอบข้อผิดพลาดและการแก้ไขข้อผิดพลาด จะเรียกว่าการแก้ไขจุดบกพร่อง หรือการ debug นั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีข้อผิดพลาดหรือมีบั๊กจะทำให้โปรแกรมเรา error error คือผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดคิดไว้ หรือไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ จะทำให้โปรแกรมเราทำงานไม่ถูกต้อง หรือทำงานต่อไปไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเขียนโปรแกรม ถ้าเกิดข้อผิดพลาด เราควรจะแก้ไขจุดบกพร่องหรือข้อผิดพลาดนั้นทันที โดยการตรวจสอบทีละคำสั่งนะคะ มาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ สั่งให้ซอมบี้เดินไปเก็บดอกทานตะวันเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนลองสังเกตเส้นทางการเดินของซอมบี้ดูนะคะ อ่ะ เขาเดินมาหยุดที่จุดนี้ ใช่ไหม ซึ่งนั่นแปลว่าไปไม่ถึงดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันอยู่นี่ อ่ะ แปลว่า โค้ดที่สั่งให้โปรแกรมรันแบบนี้นะคะ เป็นโค้ดที่ผิด แปลว่าต้องมีบั๊กสักจุดนะคะ ทีนี้เราจะไปเช็คกันว่าจุดไหนที่เกิด error จุดไหนที่มันมีบั๊กนะคะ อ่ะ นี่คือโค้ดคำสั่งที่สั่งให้ซอมบี้เดินเมื่อกี้นะคะ ซึ่งมันผิดนะคะ อันนี้คือโค้ดใหม่ที่เราแก้ไขแล้วนะคะ นักเรียนลองดูโค้ดคำสั่งแล้วก็ภาพประกอบกันนะคะ อันนี้คือของภาพนี้ ซึ่งมันผิดเพราะว่าซอมบี้มาหยุดที่ที่จุดนี้ เดินยังไม่ถึงดอกทานตะวันนะคะ มันผิด อ่ะ อันนี้คือโค้ดที่เราแก้ไขแล้วนะคะ คือคำสั่งของ ภาพนี้ อ่ะ ภาพนี้คือถูกแล้ว ทีนี้เราจะมาเช็คกันว่ามันผิดตรงไหนนะคะ อ่ะ ไปข้างหน้าเหมือนกัน ถูกแล้ว หันขวาเหมือนกัน ถูกแล้วนะคะ ทีนี้ไปข้างหน้าซ้ำสี่ครั้ง ถูกแล้วนะคะ ต่อไปหันซ้าย หันซ้ายเหมือนกัน อ่ะ เราเดินมาถึงจุดนี้แล้วทั้งสองอัน ทั้งสองโค้ดนะคะ ถึงจุดนี้แล้ว อ่ะ ต่อไปที่มันไม่เหมือนกันคือตรงนี้ค่ะ ไปข้างหน้าซ้ำสามรอบ กลับไปข้างหน้าซ้ำสี่รอบ มันผิดยังไง คือมันเดินไปข้างหน้ายังไม่ถึงใช่ไหมคะ ในโค้ดนี้ มันมาอยู่ตรงนี้ก่อน มันเดินยังไม่ถึงนะคะ โค้ดที่เราแก้ใหม่คือต้องเดินไปข้างหน้าสี่รอบถึงจะถึง อ่า แล้วก็มานับใหม่ เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนี้ อ่า เดินไปข้างหน้าอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ถึงจะถึงทางเลี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้คำสั่งนี้ เนี่ย คำสั่งนี้มันผิดนะคะ แปลว่าบั๊กเกิดขึ้นจุดนี้นะคะ เป็นเดินไปข้างหน้าสี่ครั้งนะคะ อ่า ต่อไปหัน หัน คำสั่งนี้บอกหันขวา หันขวาผิดนะคะ ผิด อ่ะ เกิดบั๊กอีกหนึ่งจุดนะคะ เราต้องหันซ้ายนะคะ แก้เป็นหันซ้าย แล้วก็เดินไปข้างหน้าอีกสามรอบ อ่ะ ถูกต้องแล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มันมีบั๊กอยู่สองจุด เห็นไหมคะ บั๊กที่เราต้องแก้เพราะว่ามันไม่ถูก คือจุดแรก คือจุดนี้ จุดหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือเดินไปข้างหน้าสามครั้ง เดินทำซ้ำไปข้างหน้าสามรอบใช่ไหมคะ ซึ่งที่จริงแล้วต้องเดินทั้งหมดสี่ครั้งถึงจะถึง กับ จุดนี้ ให้ซอมบี้หันนะคะ เขาบอกให้หันขวาใช่ไหมอันแรก ที่จริงแล้วต้องหันซ้ายนะคะ แล้วค่อยเดินต่อสามครั้งถึงจะถึง แบบนี้นะคะ คือการ debug คือการ ตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ ต่อไปนักเรียนลองไปชมคลิปวิดีโอสาธิตการ debug ใน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ งานของสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาวิทยาการคำนวณไปหน้า สามสิบหก สามสิบหก ค่ะ Activity สองจุดหก นะคะ ดูที่คำชี้แจงค่ะ แก้ไขชุดคำสั่งเดิมที่ไม่สามารถทำให้นกแดงไปหาหมูเขียวได้ โดยเขียนคำสั่งที่ถูกต้องลงในช่องว่างของชุดคำสั่งใหม่นะคะ นักเรียนก็พิจารณาชุดคำสั่งเดิมที่เขาให้มานี้นะคะ ลองพิจารณาดู มันมีบั๊กนะคะในคำสั่งเดิม จะทำให้ Angry Bird ไปไม่ถึงหมูเขียวนะคะ เราต้องมาลองพิจารณาใหม่ว่าจะดีบั๊กคำสั่งนี้ยังไงนะคะ โดยเขียนเติมลงไปในช่องว่างในชุดคำสั่งใหม่ที่เขาให้มานี้นะคะ สามสิบเจ็ด ด้วยค่ะ สามสิบเจ็ด ก็เหมือนกัน พิจารณาชุดคำสั่งเดิมนะคะ มันมีบั๊กนะคะคำสั่งนี้ แก้ชุดคำสั่งใหม่ อ่ะ แล้วก็เขียนคำสั่งใหม่ลงไป เติมให้เต็มนะคะ สามสิบแปด ด้วยนะคะ สามสิบแปด ก็เหมือนกัน ชุดคำสั่งเดิม แก้เป็นชุดคำสั่งใหม่นะคะ หน้าสุดท้ายค่ะ หน้า สามสิบเก้า นะคะ อ่ะ มีสี่หน้านะคะ สี่ข้อ ลองพิจารณาชุดคำสั่งเดิมนะคะ แล้วก็แก้ใหม่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า นะคะ